สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B หนึ่งนะครับ วันนี้ มาแนะนำการปลูก กล้าต้นยางนะครับ เพื่อจะ ติดตาในแปลงนะครับ นี่คือต้นกล้าที่เราถอนมาปลูกแล้วนะครับ นี่จะทำการ ถากรอบโคนต้นนะครับ ถากหญ้ารอบโคนต้นนะครับ นี่ขนาดต้นกล้าที่ถอนมานะครับ นี่ครับ นี่แช่น้ำไม่เป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่ไม่ตายนะครับ ไม่ต้องพรวนดินก็ได้ครับ
ให้มันนิ่ง
นี่อาบังพรวนดิน ปีสองพรวนดินให้เลยนะครับ นี่นี่สองต้นนี้ไม่ได้พรวนทีครับมึง
ไม่ต้อง
อืม
ตัวนี้มันแข็งตรงนั้นมันดินไม่แข็ง
เออบัง พอเราใช้ไม่ทำ
ต้อง
นี่คือ นี่นะครับ
ต้องปักชำไว้สองต้นอย่างนี้ดีมัน เวลา
เผื่อต้นหนึ่งติดต้นหนึ่งไม่ติดแล้วก็ ถ้าติดแล้วก็ใส่ถุงขายได้ใช่ไหมครับบัง
ครับ แล้วก็ถอนไป ปักชำไว้ได้
อืมใช่ใช่ใช่ นี่คือยางพาราแท้นะครับ ไม่ใช่เม็ด ยาง พันนะครับ เป็นยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่ใช่เม็ดยาง ไม่ใช่ต้นกล้ายางพันธุ์ดี ที่งอก
ใช่ครับ
ยางเดี๋ยวนี้ที่ไม่ค่อยออกเพราะว่าเขาใช้เม็ด ต้นกล้า ที่เอาไป ทำการเพาะปลูก ก็เมล็ด ยางพันธุ์ดีไป ทำต้นกล้า เพราะเป็นต้นกล้าพอติดตาขึ้นมาเอามาขายยางไม่ค่อยออก
อืมใช่
เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่หลายๆคน
สงสัยอยู่นะครับว่าทำไมยางไม่ค่อยออก
บ่นกัน ยางไม่ค่อยออกยางไม่ค่อยออก มันจะออกได้ไงต้นมันไม่สมบูรณ์
เออใช่ใช่ใช่ นี่นะครับขนาดลำต้นมัน ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วมันมีความคงมันมีความทน ต่อโรค
มีความทนต่อโรคเยอะนะครับ นี่รกสักหน่อยนะครับ <laughs> ไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเพลินนะครับปลูกต้นยาง <laughs> ปลูกต้นทุเรียนเพลินกว่านะครับ ปลูกต้นทุเรียนมองดูสบายหูสบายตาทุกวันนะครับ
ติดตาเองในแปลงเลยนะครับเอาปัน ตายางที่จะนำมาติดตาก็เป็นตาพัน
เรา หกร้อยยาง พันดีครับ
ที่เราเคย
ที่เราเคยกรีดแล้วว่ามันออก
ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้มันเว้นทางด้วยนะครับบัง มันน่าจะเลยก่อไม้นี้ไปนิดหนึ่ง
หาต้นยางเยอะยากจัง
<laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า <laughs> เพราะตั้งแต่ปลูกมาไม่ได้มาดูเลย เออ นั่นแหละครับที่จอบบังนั่นแหละ เออ ใช่ใช่ครับ นั่นแหละต้นยาง แน่นอนชัวร์บัง
ก็ต้องถากหญ้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
นี่ถ้าตัดหญ้าเลยมันโดนต้นยางหมดเลย
เวลา
มองไม่เห็นต้นยางนะครับท่านผู้ชม ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้ให้มันเป็นป่าอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนกมันจะได้อาศัย เป็นที่หลับนอนด้วยนะครับ มีผลไม้เล็กๆน้อยๆได้กิน ได้อยู่ได้อาศัยนะครับ แต่ทีถ้อยอาศัยกันครับ
ได้นะเอาเขาพอพอแค่เห็นต้นยางพอ
ได้
ผมน่ะเหนื่อย
นี่ นี่ครับ สองต้นครับ ปลูกคู่กันไว้
สวัสดีครับ ช่อง
อืม
อาบัง B สองนะครับผม
อืม
นี่มาช่วย อาบัง B หนึ่ง ถากหญ้าสวน ยางต้องปลูกนะต้นกล้า
นี่จะทำการติดตาเองนะครับ ไม่ซื้อแล้วครับ ราคาแพงครับ ไม่ไหว
ไม่ไหวต้นละสามสิบบาท ราคายางถูกแต่ต้นกล้ายางแพง มันขายกัน
มัน
ยังไงไม่รู้
มันไม่สมดุลกันนะครับ
ทำการติดตาเองจะดีกว่านะครับท่านผู้ชม เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ยางที่พันยางที่เราไปซื้อมาปลูกไม่รู้ว่าเขาไปทำมายังไงยังไง
ไม่รู้เอาตายางยังไงมานะครับ
เนี่ย หลายๆท่านที่หลายๆคนนะครับที่กรีดยางอยู่ก็ บ่นนะครับยางไม่ค่อยออก
อืมเอาบังบังบังถ่ายก่อนเดี๋ยวผม ตียงหน่อย โอ้ย
ก็เป็น จะรกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แดดมันจะได้ไม่ร้อนนะครับต้นกล้ามันจะได้โตเร็ว ตามอาบัง B หนึ่งไปนะครับ
โอ้ท่าน
ถือต้นกล้ายางไปด้วยนะครับ
นี่ต้นที่ปลูกไว้ อุ้ย
เอาต้นใหม่ใส่ถ้ามันขึ้นไม่สวยไม่งามก็เอาต้นใหม่ใส่เข้าไป
ต้น ไม้
ก็ปลูกแบบ
โบราณ
ไม่ต้อง อมีวิชาการนะครับไม่ต้องวิชาการมากการทำสวนยาง
เราจะเน้นการปฏิบัตินะ ปฏิบัติจริงนะ
ถ้าเน้นวิชาการ โอ้เรื่องมากนะครับแล้วก็ มัน
ไม่ได้กิน
ยุ่งยากแล้ว ปวดหัว ปุ๋ยต้องใส่เท่านั้นเท่านี้ ไม่ต้องเอาไป ตาม วิชาการนะครับ ตาม ความรู้ความสามารถที่สามารถที่เรามีนะครับ ในการ ปลูก ปุ๋ย จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็นต้นกล้า ก่อนจะติดตาก็ค่อยใส่ปุ๋ยสักครั้งหนึ่งนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะครับ อย่า เอาเคมีลงไปใส่ ดินจะเสียนี่ดิน ถ้าไม่ ผ่านปุ๋ยเคมีนะครับดินจะร่วนซุยนะครับ ถ้าไม่โดนปุ๋ยเคมีดินจะร่วนซุย เร็วต้นยางของเราจะต้นต้นใหญ่ ต้นโตโต ขายไม้ได้ราคาดี
อืมใช่
ธรรมดา ช่องคนใต้เหลงทองแดงมั่ง ตากให้ดีเลยปีหนึ่ง
นี่เราถาก ปะนั้นปะนั้นเลย
นี่ก็ เริ่มจะสวยนะครับ แต่ถ้า รากมันเดินต้นจะก็จะโตเร็วนะครับ ต้นกล้า ยางนะครับ ต้นกล้ายางพัน ยางพาราแท้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ